สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Clover ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาคุยในส่วนของเซตอาวุธล้วนๆเลย โดยที่คลิปนี้เดี๋ยวเราจะต้องแบ่งก่อนให้เข้าใจเห็นภาพกันก่อนนะครับว่าเซตอาวุธเนี่ยมันมีหลายเซตนะครับ เซตดูดเลือด เซตคิ เซตต้านคิ เซตโล่ เซตโจมตี เซตเวท คือมันเยอะมากครับ ดังนั้นผมเลยต้องทำคลิปนี้ขึ้นมา และเหตุผลที่ต้องทำเพราะต้องการที่จะอธิบาย เพราะมีหลายๆคนไม่ทราบและเลือกผิดเลือกผิดชีวิตมึงเปลี่ยนเลยนะ <laughs> เปลี่ยนไปในทางที่แย่นะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาคุยก่อน เอาโดยเบื้องต้น เอาโดยเบื้องต้นอยากให้เข้าใจก่อน อ่าเอาแบบอย่างนี้จะได้เห็นภาพนะครับ เช่นตัวยูโนะ ทุกคนเนี่ยมองภาพเห็นกันหมดเลยว่ามันเป็นตัวที่ใช้ในส่วนของเวท อันนี้เห็นนะเวทนะครับ เพราะว่า damage มันต้อง เก้าพัน เนาะ แต่ทีนี้มันมีคำถามว่า เออ กูรู้แล้วว่าเวท แต่อีกอันน่ะอะไรดี มันมีคำถามแล้ว เห็นป่ะคือหนึ่งตัวละครมันสามารถใส่ได้อยู่สองเซต ดังนั้นคุณเลยต้องเลือกไง เออว่ะ เวทกับเลือดดีไหม เวทกับเกราะดีไหม หรือเวทกับไวดีไหม หรือเวทกับดูดเลือดดีไหม เห็นไหมหรือเวทกับคีดีไหม คือคำถามแม่งมีเต็มไปหมดเลย อ่า ส่วนคำตอบผมมีให้ไม่ได้ เพราะว่าแต่ละคนอาจจะคิดไม่เหมือนกัน เช่น ผมยกตัวอย่างเป็นตัวโล่ ตัวโล่สำหรับบางคนนะครับ หนึ่งใส่โจมตี สองใส่เกราะ งงป่ะ คือโอ้โห ถึกด้วย มี damage ด้วยเฮ้ยแม่งก็ไม่ผิดป่ะวะ หรืออีกคนนึงนะครับ ใส่เป็นเลือดกับเกราะ เอ้าแม่งก็ถึกไปเลย ก็ไม่ผิดอีกอะ งงป่ะ คือเลือดเยอะตียังไงแม่งก็ไม่ตายอะ มันเลยเลือกได้หลายสายมากๆ นี่แหละ หวังว่าน่าจะเข้าใจประเด็นผมแล้วนะ หนึ่งตัวมันได้หลายสาย ดังนั้นคุณเลยต้องเลือกว่าคุณจะเอาสายไหน ชัดเจนนะครับ เนี่ยแล้วมันก็บอกอยู่สองชิ้นได้ค่ะ status นี้ หรือจะเอาเป็นสี่ธาตุเลยก็ได้ เฮ้ยไวเพิ่มนิดหน่อย โลนิดหน่อยนะเลือดนิดหน่อย งงมาก คือเอาแบบสี่ช่องไปเลย อย่างละสองช่องอ่ะ เพราะว่ามันนับว่าได้สองช่องก็คือจะได้ในส่วนของ status ตรงนี้มากขึ้นด้วย เอาไว้ชัดก่อนนะ เออ หรือจะเอาแค่นี้ก็ได้ เอาสองช่องแต่แบบหมดเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าสี่ช่องจะนับเป็นเปอร์เซ็นต์ จะเอาสุดเลยไหมหรือไม่สุดแล้วแต่ ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิด แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ชอบ โอเคมา เดี๋ยวเรามาคุยต่อ อ้าว แล้วอย่างนี้ก็จะเลือกยังไงอ่ะ คำตอบเป็นอย่างนี้ วิธีในการเลือกนะครับ มาขวาบน มาที่สมุดขวาล่าง มาที่หน้าตัวละคร เดี๋ยวผมจะไปสำหรับตัวละครที่เราจะต้องดู ยกตัวอย่าง พาโทลี่ หลังจากที่เรามาหน้านี้ อย่างแรกที่เราจะต้องดูคือ skill นะครับ มาในส่วนของอ่าตรงนี้เราเห็นอยู่แล้วว่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ไอแถบสีฟ้าเนี่ย มันจะบอกเลยว่านับจากการโจมตี อันแรกอะโจมตี อันสองเวท เห็นปะพลังโจมตีจะแรงไม่แรงนับจากฐานโจมตีกับเวท ชัดเจนนะ อ่ะ มาอันใหม่ เห็นปะโจมตีกับเวทอีกแล้ว หลังจากนั้นที่เราต้องมาดูคือค่า status ของมัน ขวาล่าง เอ้ย ขวากลางนะครับ เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ ขวากลาง พอเข้ามาเนี่ย เราจะเห็นเลยครับ โดยเบื้องต้น พาโทลี่ ที่มันแรงๆเลยก็คือเวทก่อน เห็นปะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ส่วน damage แค่สองห้า สองห้าเก้าหมายความว่างั้นตัวละครเนี้ยถ้าคุณจะเล่นอ่ะงั้นคุณจะต้องเอาไปในส่วนของเวทและดีที่สุดต้องมีเปอร์เซ็นต์เข้าไปบวกเพิ่มด้วยชัดเจนป่ะสมมติใหม่ ถ้าอันนี้เอาภาพเดียวกันเลยนะสมมุติว่าผมเปิดมาหนึ่งอันอาวุธได้โจมตีหนึ่งร้อย กับเพิ่มเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยกับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะคุณลองบวกดูนะเป็นสามร้อยห้าสิบเก้าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เต็มที่สี่ร้อยเต็มที่แล้วเพิ่มมาสี่ร้อยงงว่าหนึ่งร้อยก็ได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยโจมตีแต่เอาใหม่ สมมุติถ้าผมเปิดได้อีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นเวทนะแล้วก็ได้ในส่วนของอันนี้หนึ่งร้อยเท่าเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมแต่ว่าหนึ่งร้อยบวกกันเป็นแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดใช่ป่ะแต่บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เห็นป่ะมันก็จะเป็นเกือบพันแล้วทันทีเลยอ่ะแทนที่จะบวกแค่แบบสี่สิบ ห้าสิบแม่งบวกมาแปดสิบ ร้อยนึงเลยเห็นป่ะดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเปอร์เซ็นต์และอันนี้เป็นการบอกว่าเออตัวละครนี้ควรเน้นที่เวทนะเผื่อบางคนไม่ทราบเลยต้องบอกกันเจาะจงแบบนี้ชัดเจนนะครับงั้นหมายความว่าอย่างตัวพาโทลี่เนี่ยควรเป็นอะไรดีล่ะ คุณเห็นอะไรที่มันสำคัญไหมแบบเปอร์เซ็นต์เยอะๆเวทอะไรอย่างแรกแล้วชัดเจน อย่างที่สองคิไหมครับคุณดูดิคิแม่งล่อห้าสิบเจ็ดอะ แรงแบบโอ้โห แรงโคตรๆอะเปอร์เซ็นต์คิอะอันเนี้ยเปอร์เซ็นต์คินะครับอันอันบนเนี่ยคือคิเปอร์เซ็นต์เยอะแบบสุดๆอ่ะงั้นหมายความว่าตัวนี้ที่คุณจะต้องใส่ก็คือเวทกับโจมอ่าอัตราคิ เนี่ยชัดไม่รู้จะชัดยังไงละ เคลียร์นะสำหรับตัวนี้ อันดับต่อมาเดี๋ยว ยกตัวอย่างเป็น ยามิ เอาใหม่ครับดูที่ skill เหมือนเดิมหลักการเดียวกันเลยเห็นป่ะอ้าวทั้งโจมตีและเวทด้วยนี่หว่าห้าสิบห้าอ่าโจมตีและเวทหมายความว่าอ่าท่าของมันเนี่ยโจมตีและเวท ชัดเจนละ ต่อมาดู status ครับ มันกลับกันกับพาโทลี่เห็นป่ะเมื่อกี้คือเวทเจ็ดเจ็ดเจ็ดไอเนี่ย มาโจมตีก่อนเลยเจ็ดเจ็ดเจ็ด ชัดเจนนะโอเคทีนี้เรามาคุยต่อโอ้งั้นแปลว่าเราต้องใส่โจมตีเนาะเหมือนกับเมื่อกี้ที่ผมคำนวณให้ดูนะครับอันดับต่อมาอัตราคิแม่งดีเหมือนกันเลยหมายความว่าใส่เหมือนกันได้ไหมได้ครับได้เลยครับจะเป็นทั้งโจมตีก็ได้หรืออัตราคิก็ได้หรือคิก็ได้หรือเอาเป็นเกาะก็ได้เหมือนกันคือส่วนตัวเนี่ยผมอยากให้เป็นใส่เกาะทำไมมันต่างกับพาโทลี่ตรงที่ว่าไอพาโทลี่เนี่ย มันมีในส่วนของ skill ที่เป็นอมตะหลังจากที่มันตายแล้วเนี่ยมันจะไม่ตายเลยจนกว่าจะถึง turn ของมันก่อนโจมตีหนึ่งทีอ่ะ งั้นหมายความว่ามันอาจจะไม่ต้องใส่เกราะก็ได้ไม่ต้องใส่เลือดก็ได้เพราะตายช่างหัวมันเดี๋ยวให้ฮิวฮิวอีกทีนึงก็ได้แต่ฮิวไม่ได้ก็อย่างน้อยอีก turn นึงอ่ะอย่างน้อยถ้ามัน skill แบบคีคีได้อ่ะหนึ่งตัวละครตายแน่นอนในส่วนของพาโทลี่นะตีอัตตาดอกเดียวคือดับนะครับดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับยามิก็ดับถ้าโดนอ่ะคือโอ้โหคีแม่งแรงแม่งแรงจัดๆนะครับแต่พาโทลี่เหมาะสำหรับตัวละครที่คนที่มี ไอ ดี แบบ ของฟูฟูแล้วอ่ะของไม่ฟูไม่ควรหยิบทุกกรณี ชัดเจนนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างสองตัวนะ เป็น damage ทั้งคู่นะ เอาไว้ชัด อ่า อีกสักตัวแล้วกัน เอาเป็นในส่วนของ
グレンの獅子王団長
โฟไลออน ตัวนี้ดูก่อน
グレゴレオン・バーミリオン。
อ้าวเหมือนกันเลย เห็นป่ะ ทั้งเวททั้งโจมตี ดู status ครับ อ้าว เวทนำนี่หว่า งั้นชัดเจนนะครับว่าตัวนี้เป็นเวทใช่ไหม ถูกต้องครับ แต่ทีนี้คุณมาดูอัตราคิ สี่สิบ หมายความว่ามันอาจจะไม่ไม่ได้เยอะเหมือนตัวพาโทลี่หรือว่ายามิ เห็นป่ะ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวนี้คุณเห็นไหมครับว่าเลือดเยอะกว่าเพื่อนเลย เกาะเยอะกว่าเพื่อนด้วย หมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยอาจจะดีที่สุดก็คือ หนึ่ง ใส่เวท สอง ใส่เกาะหรือเลือด ชัดเจนนะครับ อันนี้คือชัดแล้วนะ ไม่รู้จะบอกยังไงแล้วนะ โคตรชัด หรืออีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างโฟไลออนเนี่ย คุณก็ต้องมาดูในส่วนของ skill ด้วย อ่าโฟไลออนพอคุณมาดูที่ skill เนี่ย
グレンの獅子王団長
อยากให้เข้าใจก่อนว่ามันมีอัตราในการเผานะครับ
グレゴレオン・バーミリオン。
พอมันเผาได้เสร็จแล้วเนี่ย แม่งบอกเลยเกมนี้เผาแรงมาก มันจะคล้ายๆกับพิษนะครับ เผาโคตรแรงและลดต่อ turn น่ะ คือเผาแบบหนักมาก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเลือดลดเรื่อยๆอ่ะงั้นหมายความว่าตัวนี้ถ้าเราไม่ใส่เวทล่ะ แต่เราไปใส่ในส่วนของเลือดกับเกราะเลยได้ไหม คือแบบเอาแบบทั้งถึกทั้งเลือดเยอะ คือคือเหมือนกูเป็นแท้งเลยอ่ะ สิ่งที่ต้องทำก็คือเผาให้อีกฝ่ายเลือดแม่งลดทีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ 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 เรื่อยๆต่อ turn ภายใน เจ็ดถึงแปด turn อีกฝ่ายตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่เรายังไม่ตาย <laughs> งงว่าคือทั้งทีมของคุณอาจจะเป็นแบบโฟเลออนตัวหนึ่งนะครับ ฟาน่าตัวหนึ่งเห็นป่ะ แม่งก็ไฟสองแล้ว งงว่าอ่ะไอเนี้ยคือเป็นตัวที่ใส่ buff ไฟ อย่างตัวฟาน่าฟาน่าเป็นตัวที่ถ้าตัวไหนติดไฟแม่งจะตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าตีคนที่ติดไฟจะเด้งเลือดของตนเองด้วย ชัดเจนป่ะ งั้นอย่างฟาน่ามันก็จะคล้ายๆกับโฟไลออนไง คือมันคือมันอยู่ที่สไตล์การเล่นอ่ะแบบ damage เดียวปิดไหม แต่ถ้าปิดไม่ได้อ่ะ มึงโดนตี้แบบนี้ผมบอกเลยมึงจบ แล้วผมมองว่าตี้แบบนี้ดีที่สุดในเกมสำหรับ พี วี พี แต่ไม่ใช่ พี วี อี แม่งแย่อีกแล้ว เห็นป่ะ เกมแม่งออกแบบมาดีมาก อ่ะ อันนี้ก็ต้องขอชมเชยเนาะ อ่ะ อย่างฟาน่า นะ damage เวทมาแล้ว อ้าว แต่มีคิมาด้วย ก็แล้วแต่จะเลือกเห็นป่ะ ว่าเออ หรือว่าเออ อย่างโฟเลออนมันเน้นแบบในส่วนของติดไฟเนาะ แล้วก็เน้นเอ่อจะเป็นในส่วนของเกาะกับเลือดก็ได้ แล้วเรามาเล่นคู่กับฟาน่า ให้ฟาน่าเนี่ยใส่เป็นเวทหนึ่งเลยก็ได้ แล้วก็เกาะหนึ่งหรือว่าเลือดหนึ่งก็ได้ เห็นป่ะ คือคือมันเวลาคิดมันต้องคิดให้ให้ครอบอ่ะ อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกคือคิดแค่ตัวเดียวใช่ป่ะ แต่พอมาคิดสองตัวผมก็เออว่ะ หรือว่าเราไม่ต้องไปเน้น damage ที่ตัวนี้ก็ได้วะ เฮ้ยตัวนี้มันใส่ buff พอละ อีกตัวนึงเอาเป็น damage ใส่แทน มันคิดได้หมดเลย ดังนั้นเวลาคิดคิดให้ครอบพอคิดครอบเสร็จปั๊บเนี่ย คุณจะสามารถออกแบบปาร์ตี้ที่คุณต้องการเล่นได้ เออ ชัดเจนนะ อันนี้คือโหผมว่าผมบอกละเอียดเลยนะ เอาโอเคมาโอเคมา อันดับต่อมานะครับ เดี๋ยวเราคุยในส่วนของโล่กันบ้าง โล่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 อ่าโล่เอาเป็นตัวอะไรดีอะ กับมาร์คแล้วกันคนเล่นเยอะสุดนะครับอ่ะเอาเป็นโล่เลย พอโล่เนี่ยเห็นอยู่แล้วว่าเป็นเวทกับ โจมตีเหมือนกันเลยเหมือนยามิเลยแต่โจมตีมันเยอะกว่าหมายความว่าเวทใส่ไม่เหมาะอันนี้ชัดเจนนะครับอันดับต่อมาดูที่เลือดกับโล่เห็นป่ะโคตรเยอะดังนั้นดีที่สุดสำหรับตัวมาร์กเนี่ยจะเป็นเลือดโล่ คู่ก็ได้หรือ เป็นเกาะดาบก็ได้หรือเลือดดาบ ได้หมดนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่า ประเด็นน่ะคือโล่เว้ย โล่ก็โล่ก็คือโล่ <laughs> ชัดป่ะโล่คือโล่เกาะเลือดจบหน้าที่ของมันคือยั่วยุให้อีกฝ่ายมาตีจบเท่านี้อย่าไปหาทำใส่อย่างอื่นนะครับหรือคุณจะทำสองเซตก็ได้เซตแรกก็คือเป็นเลือดกับโล่เพื่อเอาไปลง พี วี พี ชัดเจนนะแต่อีกเซตหนึ่งเวลาถ้าคุณจะเข้าตีมอนคุณก็ใส่เป็น เลือดดาบหรือเกาะดาบ ได้เหมือนกันไม่ผิดเลยเห็นป่ะใส่แบบนี้ก็ได้ครับเพราะยังไงเราก็ต้องฟาร์มอาวุธอยู่แล้ว อ่ะเมื่อกี้ดาบแล้วอ่าดาบไปหมดแล้วนะ โล่แล้วนะต่อมาดับต่อมาฮิว โอ้ยฮิว
私に任せてください。
ฮิวมันชัดเจนอยู่แล้วป่ะวะอ่ะอ่ะอ่ะเอาเอาให้ดูก่อน มันนับในส่วนของโจมตีเวท เวทกับดาบนะเมื่อกี้เห็นแล้วแต่ว่ามันก็เวทอยู่แล้วฮิวอ่ะคือฮิวแทบจะไม่ต้องถามมันเวทแน่นอนอยู่แล้ว ก็จากที่ดูนะครับอย่างเมื่อกี้ base ของฐานโล่เนี่ยมันอยู่ที่ห้าร้อยแต่ว่าอันนี้อยู่ที่สองร้อยแปดสิบซึ่งไม่ต่างกับดาบ หมายความว่าสิ่งที่คุณจะต้องใส่ก็คือเวทกับเลือดครับ ชัดเจนนะครับในสายฮิวนะเวทกับเลือดอ่ะทีนี้เราลองดูตัวอื่นว่า มันลักษณะเดียวกันไหมอันนี้เป็นตัวละครที่ผมมีนะครับ อ่าอย่างชามี่โอ้ชามี่คือไม่ดีเลยถ้าให้เทียบนะเทียบกับตัวมิโมซ่าเมื่อกี้เทียบไม่ได้เลยครับฮิวต่ำกว่าเยอะมาก
気安く話しかけない。
อ่ะมิโมซ่าอีกตัวหนึ่งเอ้ยไอ้นี่มันโนเอลอ่ามิโมซ่านี่
皆さん、ごきげんよう。
status ครับ มิโมซ่าตัวนี้ยังดีกว่าชามี่เห็นป่ะแต่ประเด็นคือสีฟ้ากูไม่มีฮิว <laughs> สีฟ้ามีฮิวแค่ตัวเดียวคือชามี่ก็เลยต้องเล่น นะครับอันนี้เอาไว้ชัดนะเนี่ยมันไม่มีเลยต้องเล่นแต่ผมคิดว่า patch หน้าเดี๋ยวมันก็น่าจะมานะสำหรับสีฟ้านะ patch นี้ก็ใครไม่มีก็เล่นไปก่อน โอเคอ่าเมื่อกี้บอกมาแล้วอ่าอันดับต่อมาเอาเป็นตัว debuff แล้วกันตัว debuff ที่คนเล่นเยอะเอาเป็นตัวนี้ ตัวลิสมันอ่ะทีนี้เรามาดูครับ มีโจมตีกับเวทชัดเจนนะครับอ่ะสองอย่างครบดู status คล้ายๆกันแต่ว่าทีเนี้ยเรามาดูต่อว่าเฮ้ยแต่โล่อะแม่งเยอะนะคือโล่มันกึ่งๆอ่ะมันมันเป็นตัวแบบกึ่งๆอ่ะเออแบบดาบอะไรนะโจมตีเวทเกาะเอ้ยแม่งกึ่งๆเลยเลือดก็กึ่งๆคือทุกอย่างแม่งแบบกลางๆอ่ะมันกลางๆหมดเลยเพราะว่ามันเป็นตัว debuff ครับ damage ก็กลางๆเห็นไหมโล่กลางๆเอ้ยถึงนิดนึงมีเลือดหน่อยๆงงอ่ะตีแรงนิดๆ <laughs> คือมันเป็นตัวกลางๆแต่หลักๆของมันก็คือว่า ผมไม่อยากให้ดูถึง status อ่ะผมอยากเอ่อเรียกว่าสาย debuff อย่าดู status สาย debuff ไปดูที่ skill ว่ามันทำอะไรได้บ้างยกตัวอย่างเช่น ตัวลิสเนี่ยสามารถดึงให้สาย damage ตีได้แรงมากยิ่งขึ้น ชัดเจนนะอ่าอย่างเซลลี่เซลลี่เซลลี่ ทำให้สาย มันไม่ใช่สาย damage นะเรียกว่าทำให้สายคิคิแรงมากขึ้นเนี่ยเห็นปะแม่งแยกกัน ตัวหนึ่งสาย damage ตีแรงขึ้นตัวหนึ่งสายคิตีแรงขึ้นมันก็อยู่แค่ว่าคุณจะเล่นคู่กับตัวไหนเช่น แซลลี่คุณจะเล่นคู่กับตัวพาโทลี่
白夜のマグロの
แรงโคตรๆบอกเลยแรงแล้วแรงอีกอ่ะงงอ่ะแต่ว่าถ้าอย่างตัวอ่าตัวลิสเนี่ย ก็ต้องไปสาย damage ครับแอสตา ยามิ เห็นไหม คือตัวตัวมันชัดเจนอยู่แล้วอ่ะก็เลือกคู่ตามที่คุณเล่นแล้วกันส่วนตัวของ debuff ผมอยากให้ดูที่คุณไป buff กับตัวไหนและสิ่งที่ควรจะใส่นะครับคือจะใส่เป็นกลางๆก็ได้ครับอย่างอย่างที่ผมบอกอ่ะจะใส่อย่างละสองก็ไม่ผิดเห็นป่ะงั้นหมายความว่าตัว debuff ใส่อย่างละสองเลยได้ไหมคำตอบก็ได้หรือจะเน้นไปที่แบบเลือดหรือเกราะเลือดโจมตีอะไรเงี้ยก็ดูที่ status เป็นหลักนะครับเพราะว่าอ่า status แต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เอาลองเอาให้ดูนะตะลุงหนวดโลตัสดู status นะครับเห็นป่ะอย่างไอโลตัสเนี่ยเวทกับเลือด เนี่ยโลตัสคือเวทกับเลือดคือเราดูที่ status ตรงไหนมากสุดเป็นหลักอ่ะควรเน้นตรงนั้นอ่ะเป็นหลักเห็นป่ะคุณลองดูดิ ชัดเจนนะชัดเจนนะอ่าอย่างตัวเอ่อเมื่อกี้ลิสใช่ป่ะ ตัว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 อะไรดี ตัวนี้แล้วกันอ่ะ
戦場が我が伴侶だ。
กุหลาบนะครับเห็นป่ะแต่อย่างกุหลาบมันเปลี่ยนเว้ยเปลี่ยนเป็นดาบ กับเลือดอยู่ดีเห็นไหม ก็ได้อยู่ดีแต่ว่าไอ้ตัวนี้ยังไงมันก็เป็น debuff ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็อาจจะไม่ได้ใส่โจมตีสุดก็ได้เห็นป่ะอาจอาจจะไปใส่เอ้ยเลือดหน่อยว่ะหรือว่ากลางๆก็ได้ใส่ทั้งโล่ทั้งกลางก็ได้อีกอ่ะเพราะว่าเน้นแบบกลางๆหรือจะเน้นแบบถึกไปเลยเหมือนโล่ก็ยังได้เพราะว่าตราบใดที่ยัง buff ให้ไอตัว damage ได้อะ ตัว damage นั่นก็ปิด damage ได้อยู่ดีเห็นป่ะสุดท้ายมีที่คุณจะออกแบบตี้แบบไหนก็เลือกเอานะครับดังนั้นผมจะไม่ fix นะว่าแบบไหนดีที่สุดแต่ว่าตัวเกมอาจจะเป็น meta ไปเรื่อยๆซึ่ง meta นะ patch ปัจจุบันผมบอกก่อนนะครับว่าแยกสาย พี วี อี กับ พี วี พี ก่อน สาย พี วี พี ผมมองว่าไม่ควรเล่นสีเดียวควรเล่นหลายสีอันนี้ผมยกตัวอย่างผมผมว่าดีดีที่สุดละ สำหรับ patch นี้นะ patch นี้นะ patch นี้นะตัวปัจจุบันเลยนะ ตัวที่ดีสำหรับผมเนี่ยคือตัวแรกคือโฟเลออน P เอา พี วี พี ก่อนนะ ตัวแรกโฟเลออนตัวที่สองก็คือฟาน่า นะครับในส่วนของตัวที่สามคือฮิลก็คือมิโมซา ตัวที่สี่จะเป็นในส่วนของเวตโตก็ได้หรือเป็นในส่วนของมาร์คก็ได้ มาร์คมาร์คมาร์คก็ได้แล้วแต่นะครับเพื่อนมีคนถามเอ้าแล้ว ระหว่างเวตโตกับมาร์คเนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะครับส่วนตัวผมมองว่าไอเวตโตเนี่ยแม่งตีด้วยแล้วถึกด้วย นะครับตีกระถึกแล้วมีเลือดด้วยแม่งมีครบเลยคือมันเป็น ผมไม่อยากมองว่ามันมันเป็นสายโล่มันคือสาย damage อีกตัวหนึ่งอะไอเนี่ยดังนั้นถ้าคุณจะใส่มันชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณควรใส่เป็นโจมตีกับโล่เลยหรือโจมตีกับเลือดเลยเห็นปะแต่ว่าถ้าอย่างตัวของมาร์กเนี่ยมันมันชัดเจนอยู่แล้วครับว่าควรเป็น อ่ะดูดิเห็นป่ะ คือมันมันก็คล้ายๆกันอะแต่พอเราเอาไปตีแล้วมันเบาเบาเห็นป่ะดังนั้นผมเลยอยากบอกว่าถ้าสำหรับตัวม้าควรที่จะเป็นโล่กับเลือดอะไรเงี้ยมันแยกกันนะก็ที่เหลือลองไปคำนวณดูแล้วกันนะอันนี้คือสำหรับผมนะถ้าเป็น meta สำหรับผมนะสี่ตัวนี้แต่ว่าสำหรับสาย พี วี อี เราต้องเลือกแยกสีไปเลยเช่นสีแดงเนี่ยชัดเจนแล้วแอสตามาหนึ่งแล้ว อันดับต่อมาฮิวนะครับฮิวคือมิโมซาร่าง เอส อาร์ นะครับอันดับต่อมาคือโล่คือเวตโต้ครับ พอเรามีสามตัวนี้แล้วอีกตัวคือฟรีสไตล์ แล้วแต่เลยเพราะมีฮิวมีโล่มี damage แล้วอีกตัวจะเอาเป็นในส่วนของอาหัวหน้ากุหลาบก็ได้ดึงให้มาตีแรงขึ้นนะครับหรือจะเป็นในส่วนของยามิ damage สองเลยก็ได้ ได้หมดได้หมดไม่มีผิดนะดังนั้นผมเลยไม่ fix นะครับอันดับต่อมาสีเขียว พี วี อี นะย้ำเหมือนเดิม สีเขียวแบบเขียวล้วนนะครับ พี วี อี นะในส่วนแรกก็แน่นอนครับไลอาคู่กับพาโทลี่ส่วนฮิลคือมิโมซ่าแน่นอนและโล่มีตัวเดียวไม่ต้องถามเลยตัวนี้ ครับมีตัวเดียวครับส่วนถ้าบางคนไม่มี เอส เอส อาร์ ตัวเนี้ยจะเอาตัวไหนดีก็โล่ เอส อาร์ เอ่อ เอส อาร์ ตัวอื่นเนี่ยมันไม่มีแล้วอีกทีนึงเนี่ยต้องเป็นตัวนี้เลยใส่แว่นเนี่ย มันไม่มีทางเลือกครับเนาะอันดับต่อมาคือสีฟ้าหลังสุดแล้ว หลังสุดก็ให้ถ้าผมให้นะมีเนี่ยยามิหนึ่งแน่นอนนะครับอันดับที่สองก็คือในส่วนของฮิลฟาร์มเอ่อชามี่มีตัวเดียวไม่มีทางเลือกนะครับ อันดับสามคือนี่มาร์คอันดับสี่คือโลตัสสี่ตัวนี้คือจบหรือมีอีกทางเลือกนึงไม่เอาโลตัสเอาเป็นลิสแทนได้ไหมได้เหมือนกัน นะครับก็ สี่ห้า ตัวเนี้ยสำหรับสีฟ้านะมันมีเท่านี้ครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะได้คำตอบไปแบบครบๆละเอียดละเอียดนะคือไม่รู้จะละเอียดกว่านี้ยังไงละหวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปนะครับ